คุณชัยรัตน์ศักดิ์อิสระพงศ์ค่ะ ผู้สมัครเบอร์1ค่ะ
ค่ะคุณคะในโอกาสที่เป็นการ หาเสียงครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะเรามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะว่าระดับอบจจังหวัดราชบุรีที่เราจะได้ชัยชนะค่ะ
จากประสบการณ์ที่ผมลงไปพบพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีนะครับที่มีโอกาสได้หาเสียงก็พบความมั่นใจเกินร้อยแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดตัดที่สำคัญที่จะทำให้ชัยชนะครั้งนี้เป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือเปล่าก็คือจำนวนผู้กลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะว่าเป็นการเลือกตั้งนายกอบจที่ไม่มีช่องทางในการเลือกตั้งนอกเขตหรือว่าเลือกตั้งล่วงหน้าแถมจังหวัดนี้ก็เลือกตั้งก่อนจังหวัดอื่นๆนะเพราะนั้นเนี่ยอยากจะสื่อสารนะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีทุกคนใครที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับวันที่1กันยากลับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อเลือกนายกอบจที่เป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลือกเบอร์1คุณชัยรัตน์ครับ
ค่ะถ้าในกรณีที่พี่น้องประชาชนเขามอบความไว้วางใจให้เนี่ยค่ะนโยบายแรกเลยที่จะมาพัฒนาในจังหวัดราชบุรีคือนโยบายอะไรคะ
อยากให้ติดตามฟังเวทีปราศัยในค่ำคืนวันนี้นะครับมีนโยบายดีๆจากคุณชัยรัตน์นำเสนอแน่นอนแต่ถ้าโดยส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องของโปร่งใสการใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินสะสม 3,000 ล้านบาทของอบจ.ราชบุรีที่หมดแล้วหมดเลยใช้อย่างไรเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวราชบุรีสำคัญที่สุดครับ
ค่ะถ้าในกรณีที่กลับกันถ้าเกิดว่าเกิดแพ้เนี่ยค่ะจะเป็นถ้ามันจะเกี่ยวกับท่าทีหรือการนโยบายของพรรคประชาชนไหมคะที่จะต้องมีการเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกสนามเลือกตั้งเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงและก็เป็นโอกาสในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับยังไงผมอยากจะให้รอติดตามดูผลลัพธ์ของวันพรุ่งนี้ว่าออกมาเป็นอย่างไรนะครับหน้าที่ของผมในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็เพื่อนๆร่วมพรรคทุกคนก็คือทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ในเวลาที่เหลืออยู่ครับ